ใครรู้คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับนี่มันเป็นโรคอะไร เนี่ยครับ คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับ ปลาตัวแรกเนาะ กินแล้วกินแล้ว กินแล้วครับกินแล้ว ปลาเก่าครับ นอกใส่เนาะ ขาดมาเทีละสามคันเลยครับนี่ สอยให้เขาเนาะสอยก็ คันเก่าด้วยครับ นี่ครับ เดี๋ยวไปเบิ้งเธอเพิ่มเติมอยู่บ้านอีกเนาะ นี่ครับ ปลาสอยล้วนๆเลยมื้อนี้ สวัสดีครับพี่น้อง มาพ้อกันอีกแล้วนะครับเนาะ ไดอารี่นายพรานเฮา กับผมนะครับเนาะ ผมชื่อเอ็ดนะครับเนาะเอ็ดไดอารี่นายพรานนะครับเนาะเอิ้นน้าเอ็ดก็ได้นะครับเนาะ คนตกปลาเพิ่นเอิ้นกันหน้าหน้าเนาะครับ นี่ครับมื้อนี้ก็สิพามาตกปลาหน้าดินคือเก่าครับไม้น้องกระโดนเฮานี่แหละครับผม ไม้ประจำเนาะเฮามาลง ปล่อยเหยื่อไว้หลายมื้อแล้วครับเฮาต้องมาตามเอามันเรื่อยๆเนาะปลาเนาะคันหนีย้ายไปหม้องอื่นก็สิเสียดายเนาะครับเนาะ ก็ คันผู้ใดเบิ่งแล้วมักก็กดติดตามไว้เด้อครับ สิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆของผมพร้อมเนาะครับเนาะแล้วก็ ท่านที่เข้ามาเบิ่งใหม่ก็ฝากกดติดตามแหน่เด้อครับ คันเบิ่งแล้วมักนะครับผมคันบ่มักก็แค่มาเบิ่งแล้วก็กดไลค์ให้ก็ดีใจแล้วครับ เห็นปุ่มกด เอ่อติดตามกดแจ้งเตือนก็กดไว้ก็ได้ครับผมนิดๆหน่อยๆนะครับเอื้อมมือไปแตะนิดเดียวครับบ่โดนครับ ก็สำหรับท่านที่ติดตามอยู่แล้วก็ขอบคุณนะครับนะขอบคุณทุกท่านนะครับนะที่ยังอยู่นำกันนะครับนะ ไปครับเราไม่ต้องบ่โดนนะครับไปลุยเลย ไปครับเฮาเช้าๆทำเวลาก่อน สามแดดบ่ทันฮ้อนนะครับเนาะ เอาลงเหยื่อก่อน มาหอดครับประมาณจะเกือบน่าจะเก้าโมงกว่าละมั้งป่านนี้ ไปครับเฮา ลุยก่อนทำเวลา ลงเหยื่อให้แล้วก่อนครับ จังมานั่งลุ้นกันเนาะ ไปครับเฮา นะครับเดี๋ยวผมลงเบ็ดก่อนเนาะถ่ายเบิ่งที่หลังนะครับเนาะ ปลาตัวแรกเนาะ ปลาหมานขวัญถุงครับ อุ้ยหลุด <laughs> ตัวแรกก็หลุดเลย เอาแล้วพี่น้องเอ้ยตัวแรกก็หลุดเลยครับ คือปะเนาะมื้อนี้เนาะ <laughs> กินแล้วกินแล้ว มาแล้วครับ กระชังได้ลงน้ำแล้วครับเมื่อนี้เฮา นี่ครับปลาสอยเนาะตัวมันงามเลย แล้ว อืม นี่ครับไข่เด้อครับนี่ งามเลยโอเคครับไปเฮาลุ้นต่อ มาทั้งสาหร่ายเลยครับ นี่ครับ สาหร่ายติดมานำเลย <laughs> โอเคครับไปลุ้นต่อเฮา เจ้าเก่าครับ น้องใส่เนาะ ไปครับเนาะลุ้นต่อ น้องใส่อีกแล้วครับผม ไปครับลุยกันตัว เจ้าเก่าครับ ไปครับเนาะลุ้นต่อแล้ว นี่ครับ ลงไปเมื่อกี้นะคันนี้ โอเค ไปพันอีกคันหนึ่งมาอีกครับ นี่ครับ โอเคครับนี่แล้วคันเก่าคันเก่า คันเก่าด้วยครับ ปลาสร้อยครับ เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับน่าจะโดนแล้วมั้ง ผมว่าแล้วครับมันบดินเลย มันคือปากกาครับ นี่ครับ แต่ว่ามันเป็นอหย่าง นะครับมันเป็นอหย่างครับนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้เบิ่ง นี่ครับ อันนี้มันคืออหย่างกันนี่ เนื้องอกบ่หรืออหย่าง นี่ครับ มันเป็นปูดๆขึ้นมานะ นี่ครับ อหย่างน้อนี่ แข็งๆเลยครับ คือเนื้อมันแหละ ครับ ฝั่งนี้ปกติเนาะ แต่ว่าฝั่งนี้ นี่ครับ ปูดๆอหย่างนี่ ผู้ใดรู้คอมเมนต์มาบอกให้ด้วยครับ นี่ ครับกินคันเก่าเลย ครับเพิ่งปั่นเหงื่อลงไปว่าหันเลยเนาะ นี่ ผมยังไม่ทันได้นั่งอยู่ครับนี่ กินให้เราครับ นี่ครับ คันเก่าเลยเนาะนี่ สามรอบแล้ว ผ่านมาแต่ละสามคันเลยครับนี่ สอยคือเก่าเนาะเจ้าเก่าเจ้าเดิม นี่ครับปลาสร้อยเนาะไปเกี่ยวคันอื่นมาอีกเอาไง ครับคันเก่าเลย นี่ครับ ปลาสร้อยนะอ้วนดีเลย สุดยอดครับ พอแล้วนะครับมื้อนี้ ตอนนี้ก็ประมาณเกือบเกือบสี่โมงแล้วครับ พอแล้วล่ะเก็บเบ็ดกลับบ้านดีกว่าครับ คนก็เริ่มมาหลายเนาะแต่แลงๆมันเป็นแหล่งท่องเที่ยวเนาะครับเนาะ คนก็มาหาเล่นน้ำเล่นหยัง ไปครับกลับบ้านดีกว่าเราเดี๋ยวเก็บเบ็ดก่อนครับปลารวมไปเบิ่งอยู่บ้านเนาะ นี่ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งเธอเพิ่มเติมอยู่บ้านอีกเนาะ นี่ครับ ปลาสร้อยล้วนๆเลยมื้อนี้ ก็ จบทริปนี้แล้วเนาะครับเนาะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ยังรับชมอยู่ตอนนี้เนาะครับเนาะ เดี๋ยวปลารวมเข้าไปเบิ่งอยู่บ้านอีกเทื่อหนึ่งเดี๋ยวผมถ่ายเบิ่งชัดๆเนาะครับเนาะ ก็ ตั้งแต่ประมาณเกือบสิบโมงครับมื้อนี้จนฮอดสี่โมงแลงเนาะมื้อนี้ นี่แหละครับปลาได้พอได้กินอยู่ครับพอได้กินแลงแหละ ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมเนาะครับเนาะสำหรับช่องไดอารี่นายพรานเนาะคันเบิ่งแล้วมักก็กดติดตามไว้เลยเด้อครับ ขอบคุณหลายๆครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ เดี๋ยวไปเบิ่งปลารวมอยู่บ้านเนาะ